สวัสดีค่ะ ผิวสวยหน้าใสกับยายอ้อยนะคะ อันนี้ EP 2 เป็นการนวดยกกระชับครึ่งหน้าล่างนะคะ EP ก่อนเป็นครึ่งหน้าบน อันนี้ริ้วรอยยกกระชับครึ่งหน้าล่างนะคะ อันนี้นะคะเริ่มจากตรงเนี้ยคือร่องแก้มจะเห็นชัดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น ยายอายุ 56 แล้วมันจะชัดขึ้นแก้มจะห้อยลง บางคนอายุยังไม่มากหรอกค่ะ แต่มันห้อยก่อนมันย้อยก่อน เพราะผิวไม่ firm กระชับนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นทาบำรุงก่อนนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนก็ทา night cream ลงบำรุงลงเซรั่มให้เสร็จ ถ้าเป็นกลางวันก็ลง day cream ลงอะไรให้หน้าชุ่มๆนะคะ เริ่มนวดจากปลายคางเพื่อยกขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำไป 20 ครั้งทำช้าๆนะคะ ถ้ายายสาธิตยายจะสาธิตเร็วนะคะ ยกขึ้นไป 20 ครั้งและต่อมาตรงนี้ค่ะนะคะ เหนือปากขึ้นมานะคะ เหนือปากค่ะ มาข้างหูนะคะ 20 ครั้งนะคะ อันนี้เป็นการลดริ้วรอยตรงนี้นะคะ ต่อมาข้างจมูกค่ะ ข้างจมูกมาหาขมับค่ะ ข้างจมูกขึ้นไปหาขมับนะคะ อันนี้ 20 ครั้งนะคะ 20 ครั้ง ถ้าเป็นไปได้นะคะ สัปดาห์หนึ่งทำสัก 3 ครั้งนะ สัปดาห์หนึ่งทำสัก 3 ครั้งนะคะ มันจะช่วยทำให้ผิว firm กระชับขึ้น และก็รูขุมขนตรงนี้จะเล็กลงนะคะหนึ่งนะคะท่าที่ 1 คือจากตรงนี้ไป 20 ครั้ง ท่าที่ 2 จากมุมปากมา แล้วก็ท่าที่ 3 จากตรงนี้มา อันนี้เป็นการยกกระชับ ทีนี้กรอบหน้ายกขึ้นนะคะ กรอบหน้าค่ะ ยกกรอบหน้าขึ้นนะคะ อันนี้ก็ 20 ครั้งนะคะ ยกขึ้นนะคะ อันนี้เป็นการยกกระชับหน้าลดริ้วรอยผิวรูขุมขนกระชับและผิวเรียวได้รูปด้วยนะคะ อันนี้นะคะท่านี้นะทำ20 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วอร์มมือค่ะ วอร์มมือให้อุ่นๆนะคะ ลูบ วอร์มมือให้อุ่นๆนะคะ ลูบมันจะลื่นๆนะคะ เพราะว่าเราทาครีมบำรุงนะคะ มันจะลื่นๆ แล้วค้างเอาไว้นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมายถึงนับช้าๆนะคะยายนับเร็วเนาะลูบและค้างไว้ มือลูบยกกระชับและค้างไว้ทำ20 ครั้งนะคะ นี่นะคะ วอร์มนะคะ ยกอย่างนี้นะคะ ผิวหน้าเรานะคะ1ตึงกระชับ2กรอบหน้าจะยกขึ้น firm ขึ้นสัปดาห์ละ3ครั้ง ตรงนี้ร่องจมูกนะคะ ตรงนี้แก้มที่ห้อยจะยกขึ้น รูขุมขนบริเวณนี้จะเล็กลงกระชับลงนะคะ จะทำให้ผิวหน้าเราใสมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ สัปดาห์หนึ่งนะคะ ควรจะทำแบบนี้สัก3ครั้งนวดหน้าด้วยตัวเองไม่ต้องไปอาศัยศัลยกรรมนะคะ เราทำเองได้ผิวสวยได้ผิวเนียนได้ผิวกระชับได้ firm กระชับรูขุมขนเล็กด้วยทำให้ครีมบำรุงต่างๆ ซึมได้ดีด้วย ฝากไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ